Hello everyone, welcome to my English class. สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะหัวข้อที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะก็คือ school subjects. School subjects ก็คือวิชาเรียนในโรงเรียนนะคะเรามาดูกันเลยว่ามีกี่วิชานะคะและมีอะไรบ้างนะคะคำศัพท์แรกที่เราจะเรียนกันก็คือคำว่า subject. Subject ก็คือวิชา Subject, subject วิชานะคะ English, English ภาษาอังกฤษนะคะ Thai, Thai ภาษาไทยนะคะ Next, computer, I T. Computer, I T วิชาคอมพิวเตอร์นะคะ Next, P E, P E พละศึกษานะคะ History, history วิชาประวัติศาสตร์ ต่อไป geography, geography วิชาภูมิศาสตร์ geography. Next, art, art ศิลปะนะคะ Next, social study, social study วิชาสังคมศึกษานะคะ social study. ต่อไป maths, maths คณิตศาสตร์ maths. Science, science วิทยาศาสตร์ Science, science วิทยาศาสตร์ Music, music ดนตรี วิชาดนตรีนะคะต่อไปเราจะมาดูกันว่าเราจะใช้คำถามอะไรได้บ้างในการถามเกี่ยวกับวิชานะคะประโยคแรกนะคะเราใช้ What's your favorite subject? What's your favorite subject? วิชาที่คุณชอบคืออะไรนะคะคือวิชาอะไรนะคะอ่านักเรียนสามารถตอบว่า My favorite subject is art. My favorite subject is art. My favorite subject is art. วิชาที่ฉันชอบคือวิชาศิลปะนะคะตัวหนังสือสีเขียวนี้นักเรียนสามารถเปลี่ยนเป็นชื่อวิชาที่เรียนชอบ ถ้าเรียนชอบ English ก็จะพูดได้ว่า My favorite subject is English. My favorite subject is English นะคะต่อไปคำถามที่สองนะคะอาจจะถามด้วยประโยคนี้นะคะ What subject do you like? What subject do you like? คุณชอบวิชาอะไร What subject do you like?
อาจจะตอบว่า I like English. I like English. ฉันชอบภาษาอังกฤษนะคะ I like English. ฉันชอบภาษาอังกฤษ หรือถ้าฉันชอบวิทยาศาสตร์ก็สามารถตอบได้ว่า I like science. I like science. หรือถ้าชอบประวัติศาสตร์เนาะก็อาจจะตอบว่า I like history. I like history. ประโยคที่สามนะคะ อาจจะถามด้วยว่า Do you like music? Do you like music? คุณชอบดนตรีไหมนะคะ นักเรียนชอบดนตรีหรือไม่นะคะ Do you like music? Do you like music? คุณชอบวิชาดนตรีไหมนะคะ ถ้าชอบเนาะถ้าชอบก็ตอบว่า Yes, I do. Yes, I do. ถ้าชอบ Yes, I do. ถ้าไม่ชอบ ก็ตอบ No, I don't. No, I don't. อ่าเราสามารถเปลี่ยน music เป็นคำอื่นก็ได้นะคะ Do you like English? Do you like English? คุณชอบวิชาภาษาอังกฤษไหม ถ้าชอบก็ตอบว่า Yes, I do. ถ้าไม่ชอบก็ตอบว่า No, I don't. No, I don't นะคะอ่ะต่อไป ประโยคที่สี่นะคะ อาจจะใช้คำถามเนาะโดยการดูตารางเรียนนะคะ ตารางเรียนของนักเรียน ในที่นี้ครูยกตัวอย่างมา สอง วันก็คือ Monday กับ Tuesday นะคะ วันจันทร์แล้วก็วันอังคารนะคะ เริ่มเรียนตอนเก้าโมงครึ่งนะคะ จบที่สามโมงครึ่งเนาะ แล้วในตารางเรียนก็จะมีชื่อวิชาแล้วก็ห้องเรียนนะคะ ที่อยู่ในวงเล็บนี่คือชื่อห้องเรียนนะคะ ส่วนที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้ก็คือชื่อวิชาเนาะอ่าโดยถามว่าคุณเรียนวิชาอะไรนะคะเราจะถามว่า What class have you got on Monday nine thirty หรือ half past nine นะคะ What class have you got on Monday nine thirty? คุณเรียนวิชาอะไรตอนเก้าโมงของวันจันทร์เก้าโมงครึ่งของวันจันทร์นะคะ What class have you got on Monday nine thirty? คุณเรียนวิชาอะไรเวลาเก้าโมงครึ่งวันจันทร์ก็มาดูนะคะ มาดูที่ตารางเรียนนะคะ มาดูที่วันจันทร์เก้าโมงครึ่งนะคะ เรียน Math เห็นไหมคะ เรียน Math ก็ตอบว่า I have got maths. I have got math. ดูตารางแล้วก็ตอบคำถามนะคะ อ่าเรามาลองอีกข้อหนึ่งนะคะ What class have you got on Tuesday one thirty? What class have you got on Tuesday one thirty? บ่ายโมงครึ่ง เราจะอ่านว่า one thirty ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะอ่านว่า half past one half past one ก็ได้นะคะ ตอน Tuesday เนาะก็คือตอนวันอังคาร บ่ายโมงครึ่ง half past one คุณเรียน music ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ตอบว่า I have got music. I have got music เนาะ Tuesday one thirty ดูวัน แล้วก็ดูเวลาให้ตรงก็ตอบคำถาม I have got music ไม่ยากนะคะประโยคถัดไปนะคะ เราจะถามสถานที่ที่เราเรียนโดยใช้คำถามว่า where เนาะ Where have you got art? Where have you got art? Art วิชาศิลปะนะคะ Where ก็คือที่ไหน คุณเรียนศิลปะที่ไหนนะคะ เราก็มาดูที่ตารางเนาะ Art เราเรียนที่ art room นะคะ นักเรียนก็ตอบว่า in the art room. In the art room ในห้องศิลปะนะคะมาอีกหนึ่งตัวอย่าง โดยใช้คำถามที่ขึ้นต้นด้วยว่า where นะคะ ที่ขึ้นต้นด้วย where เนาะ Where have you got maths? Where have you got maths? คุณเรียนคณิตศาสตร์ที่ไหน มาดูที่ตารางนะคะ มาดูที่ตาราง maths เราเรียนที่ classroom เราเรียนที่ library สามารถตอบได้สองคำตอบนะคะ classroom library มาดู อ่าต่อว่า in the library in the library ในห้องสมุดนะคะ หรือจะตอบว่า in the classroom. Sometimes we learn maths in the classroom. บางครั้งเราก็เรียนที่ classroom บางครั้งเราก็เรียนที่ library นะคะ ตอบได้สองอย่างเนาะ อ่า สุดท้ายแล้วนะคะสแกน คิว อาร์ code สแกน คิว อาร์ code นะคะ ก็จะมาเจอหน้าต่างนี้นะคะ เจอหน้าตาแบบนี้นะคะ School subjects อันดับแรกเลยนะคะสำคัญมากคือการใส่ชื่อของตัวเองนะคะ ใส่ชื่อของตัวเองลงไป เด็กหญิงเด็กชาย เขียนชื่อลงไปนะคะอ่ะเด็กหญิง ครูยกตัวอย่างนะคะ พิมพ์ชื่อของตัวเองลงไป จากนั้นก็ทำข้อสอบด้วยกันอ่านคำถามนะคะ แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะอ่าเลือกคำตอบที่ถูกต้องมี ยี่สิบ ข้อนะคะ ก็กดเลือกให้ครบนะคะ ทั้ง ยี่สิบ ข้อนะคะ พอครบ ยี่สิบ ข้อแล้วนะคะ นักเรียนก็กดส่งเนาะ กดส่งถ้าเนี่ยนักเรียนทำไม่ครบมันจะขึ้นมาแบบนี้นะคะจำเป็นต้องตอบคำถามนี้นะคะทำให้ครบทุกข้อแล้วก็กดส่งอีกรอบนึงนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนนะคะ นักเรียนจะต้องทำให้ผ่าน สิบ คะแนนขึ้นไปนะคะ ถ้าไม่ผ่านก็สามารถย้อนกลับมาทำได้นะคะ ย้อนกลับมาทำจนผ่าน สิบ คะแนนนะคะ ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับบทเรียนนี้นะคะสำหรับนักเรียนคนไหนที่มีข้อสงสัยนะคะ สามารถซักถาม inbox มาได้นะคะ ถามในกลุ่มของเราก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้นะคะ เจอกันในคาบหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย